ชั้นบัดนี้ เมื่อกี้นี่ ตอนนี้ไปเฮ็ดตึกสามชั้น ไปทำชั้นที่ 3 มันมีหลายตึก สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทาย <laughs> นะจ๊ะ ตอนแลงๆ <laughs> ถ้าเพื่อนๆ ยังไม่เข้ามา มะลิก็ร้องอยู่อย่างนี้แหละจ้า มื้อนี้คิดว่าจะ หน้านี่แหละ อีกไม่กี่วัน อีก 10 กว่าวันก็จะสิ้นเดือนแล้วเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว นี่ตั้งว่าสิไป ตอนอยู่นู่นทางนู้นเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วจ๊ะตอนนี้ ประเทศไทยก็ 4 โมงกว่าๆ เนาะ เพราะว่าน้องเพิ่งรู้ไง เนาะ คุณพี่จ๋า ขอบคุณมากๆ นะจ๊ะ โอ้ย ไม้อร่อยดี <laughs> ไปแล้ว น้องตาลไปแล้ว ไปไสบุนี่ สงสัยจะไปเยี่ยว <laughs> ต่อคำว่าฮัก อ้ายฮู้บ่ว่าน้องเป็นคนต้นทุน ก็สิลดหุ่นได้อยู่ เข้ามาใหม่จ้า คงจะได้เห็นอยู่นะคะ ยังไม่ได้ทำงานอยู่จ้า เพิ่นว่าเนาะ วันนี้น้องจะนั่นอยู่ วันนี้น้องจะอยู่ไอ้ประมาณนู่นแหละ ไลฟ์ นั่งไลฟ์อยู่เกือบเที่ยงคืน ไม่มาสนใจน้องหรอก ผ่านๆ ไปน่ะ น้องดูแล้วไม่ค่อยมาสนใจน้องเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มาแนะนำ แล้วประมาณตี 1 ตี 1 ก็ ไอ้สัญญาณก็ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ น้องก็ไม่รู้เนาะ นี่แหละวันนี้น้องก็อยู่ด้วย โอ้ยเนาะ โทรศัพท์ทำไมเป็นเช่นนี้ ตายแน่ล่ะ คมตายมา บ่เอาเรื่องกัน เมื่อน้องคนก่อน ขอบคุณพี่มากๆ เลยเมื่อคืนนี้เนาะ แต่ว่าวันนี้น้องจะไม่นอน ร้องเพลงเรียกไอ้ท่านผู้ชมกัน แต่ว่าเรียกเพิ่นสิมาบ่ เพิ่นคือเพิ่นสิไปออดหลอดพุ้นนี่ <laughs> ง่ายไง เราไปดูคลิปกันง่ายๆ แล้วก็ไปหาเบิ่งกัน ไปเบิ่ง แล้วคนไหนที่เข้าไปหาเราไปนั่นน่ะ คุณพี่ก็จะเข้าไปหาคนนั้นนั่นแหละ คือเข้าใจเนาะ แต่ว่าน้อง
ค่ะ
ย้ายเข้าในบ้านนะคะเพื่อนๆ พาย้ายเข้าไปบ้านนะคะ 2 ทุ่มครึ่งแล้ว เอาเป็น 3 ทุ่มก็แล้วกันเนาะ ก็จะย้ายเข้าไป <laughs> กินข้าวกับบ่แซ่บ อ้ายสมพรเอ้ย น้องกินข้าวก็ไม่อร่อยเลยวันนี้ เสียงมาแล้วจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะคุณพี่ มาเป็นกำลังใจให้น้องนะจ้า น้องตั้งมาได้สงกรานต์แล้ว นู่นตั้งแต่สงกรานต์นู่นน่ะ ไอ้ตั้งค่าดาวน่ะ แต่สงกรานต์จ้าคุณพี่จ๋า งานทุ่งศรีเมืองเป็นวันสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ เป็นวันสุดท้ายของเมืองอุดร ดูจนจบจนโฆษณาเข้า โอ้ คุณพี่นี่ โฆษณาเข้าดีมากเลย น้องกับเคล็ดเราก็แชร์ปุ๊บ เบิ่งจบเราก็แชร์ปุ๊บ สวัสดีทักทาย เพิ่งไปบูชาพระมาค่ะ คือกัน วันนี้มารีทำอะไรกิน มารีว่าสิบ่กินไหมคุณเพ ว่าสิลดหุ่น รู้ไหมทั้งวันน้องขอคอยเป็นห่วง ซีนไม่มา ดอกแค่ที่อ้ายบอกแค่ <laughs> ดอกแค่ ที่อ้ายบอกแค่ว่าพี่ตั้งค่าดาวมาก่อนแล้วจากคุณน้อง น้องก็ตั้งมาแล้วดาวนะน้องก็ตั้งมาแล้ว น้องก็ตั้งมา วันนี้ทั้งวันก็เห็นสอดมา อ้ายเคยมาสั่ง พวงงย่างลวกกันเทนา ก้อยคมคมให้ยากยาก <laughs> ไปนอนนู่นไปนอนนู่นเลยไปนอนนู่นเลยไปเร็ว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 ไปนอนนู่นเลยไปนู่นนู่นนู่นไปนู่นไปนู่น เบิ้งแม่สิตีเด้